ดีใจมาก
หนึ่ง reaction Yeah, come on. หนึ่ง reaction หนึ่ง reaction
โอเคครับเพื่อนๆก่อนถึงขอกราบสวัสดีไม่ใช่เคยและการยินดีต้อนรับสู่เหน่ง reaction มาเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ผมต้องบอกก่อนว่าผมรู้แล้วว่ามีการประกาศซิงเกิล4เพราะว่าที่งาน Two Shot Selfie ที่เชียงใหม่วันนี้ หลังจบ Two Shot เรียบร้อยแล้วเขามีการประกาศซิงเกิลที่ 4 ซึ่งเรื่องเพลงผมไม่รู้เพราะว่าผมยังอ่านไม่ถึง แต่ผมรู้แล้วมีใครติดเซมบัสสึบ้าง และรู้ว่าใครเป็น center แต่ผมยังไม่แน่ชัดอะไรเกี่ยวกับตัวเพลงว่าเพลงอะไร จนคลิป Official ออกมาก่อนผมก็เลยขึ้นมาทำ reaction นี่คือข้อมูลที่ผมมีตอนนี้จะเป็นอย่างไรมาชมพร้อมกัน CGM48 ประกาศซิงเกิล4เขาใช้แสงสีแปลกไป ประกาศ ซิงเกิลที่ 4 CGM48 ในงานคนจะกรี๊ดกราดกันน่าดูใครที่ไป Two Shot แล้วอย่างไร 16 เซมัสึมี 16 คนเพลงนี้ เขาใช้ความฮอตของแสงต่างๆ เพลงเหมือนจะเล่าร้อนหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เพลงอะไร เจ๊ออมติดคนที่หนึ่ง น้องพิมพ์มา แชมพู นีนี่ ซีตา ปิ๊ง ฟอร์จูน อันนี้แทบจะแถวหน้า เท่าที่เราเคยเห็นกัน แองเจิล ยังไงครับเนี่ย ยังไงบ้าง ไข่หวาน ไข่หวานก็มาแม่จ๋า นี่อันนี้ผมรู้แล้ว ขอบคุณครับ Official ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนน้องเหมยมาอีกแล้ว มาอีกรอบ ดีใจมากน้องเหมยได้ติดต่อแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณที่รักน้องเอาน้องพันธุ์ เยี่ยม ถ้าผมไม่รู้ ก่อนหน้าที่ผมจะมา reaction นะ ผมควรจะกรี๊ดแตกไปแล้วเนื่องจากผมไม่เสแสร้งไม่แกล้งทำรู้ไปแล้วว่าน้องเหมยติดซิงเกิลที่ 4 ก็เลยรู้สึกว่า มีความสุขนะครับอาจจะไม่ได้ react ตกใจหรือว่าตื่นเต้นอะไรเพราะว่ารู้แล้ว นะครับเห็นมาก่อนหน้านี้เรามีข้อความประกาศขึ้นมา คานิ้ง แต่สิ่งที่ดีงามสำหรับซิงเกิลนี้คือ นี่ ครั้งแรก สำหรับเซนบัสสึ ที่ให้โอกาสน้อง คือ ลาตินได้มาเพลงนี้ยินดีกับลาตินด้วย ผมบอกแล้ว ฟ้าใสมาแล้ว ผมยินดีกับฟ้าใสด้วย ผมบอกแล้วว่า Official หรือว่าพี่รีนาหรือว่าพี่ออมไม่ได้ใจร้ายกับน้องๆหรอก ทุกๆซิงเกิลที่มีอยู่เนี่ยมีโอกาสสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันแน่นอน อยากให้น้องๆทุกคนได้ออกมาเฉิดฉายได้มาสำแดงฤทธิ์เดชความสามารถตัวเองทุก member แน่นอน ไม่ว่าจะใครก็ตาม คนไหนอยู่หลังบ้านอยู่หน้าบ้านได้มีสลับบ้าง อะไรบ้างอย่างที่วันนี้ได้เห็นกันแล้วสำหรับ CGM48 ซิงเกิลที่ 4 member ครั้งแรก First time ในฟ้าใสกับราตินมาแล้วจ้ะ ให้โอกาสน้องได้ออกมาเฉิดฉายแล้ว เยี่ยม เพลงคือเพลงอะไร ตัวอย่างมาละ คือ Fortune จัดไป เพลงนี้เพลง เวอร์ชั่นต้นฉบับผมไม่เคยฟัง ผมไม่รู้ว่ามีลักษณะ หรือว่ามีเพลงที่เป็นอย่างไรไม่รู้เหมือนกันเพื่อนๆอาจจะแอบไปดูสักหน่อยว่ามันเป็นเพลงแบบไหน นี่คือเพลงที่เขาจะเอามาใช้ ขออนุญาตประมาณนี้เราดูกันเป็นน้ำจิ้มเฉยๆ เพลงนี้จะถูก ทำการร้องเข้าไปใหม่ แปลเป็นภาษาไทย โดยน้องๆ CGM48 จะเป็นอย่างไรรอติดตามผลงานกันได้ น่าจะไม่นานเกินรอ ไม่รู้ว่าเพลงไทยจะมาในชื่ออะไรอย่างไง ก็เป็นกำลังใจให้ CGM48 ด้วย ฝากน้องเหมยด้วย น้องเหมยมาต่อเนื่องขอบคุณ ทุกการสนับสนุนให้น้องเหมย ครูที่มองเห็นหรือว่าครูบาอาจารย์ เรตติ้งต่างๆ การโปรโมทน้องๆทุกช่องทางขอบคุณมาก ขอบคุณที่ให้น้องเหมยมาแบบต่อเนื่องครับ อ่ะ ไปละขอบคุณทุกคนที่รับชมฝากเหน่งคุงชาแนลเอาไว้ด้วย ใครชอบเหมยโมบายโยเกิร์ตฝากนะจ๊ะ ติดตามกันได้ไปก่อนและเพลงประมาณนี้ รอเวอร์ชั่นไทยครับผม